สวัสดีเพื่อนๆชาวเห็ดฟางนะครับนะและเพื่อนๆชาว Facebook ทุกๆท่านเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ ขอขายเชื้อกันหน่อยนะครับนะวันนี้เราโรยเชื้อเรือนที่
โปรโมทเชื้อ
โปรโมทเชื้อกุณฑีกันนิดนึงนะครับนะเดี๋ยววันนี้เราโรยเชื้อกันเรือนที่3นะครับ
เดือนที่ 3
วันนี้เราก็ตีเชื้อ กันอีกรอบหนึ่งนะครับนะก็ดูเชื้อเห็ดฟางกุณฑีนะครับนะเพื่อนๆสวยๆเลยนะครับเป็นเชื้อรอบวันที่
ล่าสุด
2
12 12
12ล่าสุดนะครับอันนี้เชื้อเป็นรอบล่าสุดนะถ้าเพื่อนๆท่านใดเอาไปใช้นะครับนะเพื่อนๆดูเชื้อกุณฑีนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับนะกับเชื้อที่มันเป็นก้อนเนื้อนะครับนะอันนี้คือเชื้อกุณฑีของแท้นะครับเพื่อนๆนะ
ให้ดูนะคะ ให้ดูค่ะ
เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่า เนี่ยให้ดูเลยที่เราตีนะครับนะเนี่ยเนื้อนะเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่าเชื้อกุณฑีจะทำไม่เหมือนใครนะนี่นะ เนี่ยเราจะทำเงี้ยโรยไปเลยนะเพื่อนๆนะโรยไปที่ชั้นเลยนะที่ชั้นเพาะวัสดุเลยที่วัสดุเพาะเลยนะครับ
อันนี้นะคะ
นะผมก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะครับ
ASF
แล้วเราใช้เนี่ยคุณภาพอ่ะเพื่อนๆนะเราบอกได้เลยว่าการันตีคุณภาพ นะครับ เรือน4ตอนนี้เริ่มจับเม็ดแล้วนะครับนะแล้วก็เรือน6กับเรือน2นี่เป็นเห็ดชุดที่2นะครับกำลังทยอยมาหัวสวยมากนะครับเพื่อนๆนะ
ค่ะ เชื้อนะคะ
รีบ โทรสั่งจอง แล้วก็โทรสั่งจองกันมากันได้เลยนะครับนะเชื้อรอบนี้มาวันที่15น่าจะมาวันนี้แล้วมั้ง
15 แล้วก็25
ที่ใช้ได้นะครับนะ แล้วก็25นะครับโทรสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ นะเชื้อกุณฑีเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสโอ้ยมันเป็นเนื้อมันใช่เชื้อกุณฑีหรือเปล่าใช่นะครับนะอันนี้กุณฑีของแท้นะครับต้องเป็นลักษณะนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับนะ เพราะการทำมันจะไม่เหมือนใครนะ ดูเชื้อแล้วดู คุณเอ๋ให้ดูใยนะเดี๋ยวเราฉีกใยออกมา
ดูใหญ่
ให้ดูนั้นในถุงกับนอกถุงนะครับ นะวันนี้ขาย อยากขายเชื้อนะครับ
คุณนาทีหัวจุกจะเป็นสีเขียวนะคะแต่ก็ต้องดูให้ดีนะคะต้องดูดีเพราะจุกเขียวมันใช้ได้
สีเขียวนะครับ นะเพื่อนๆนะเราให้ดูกันแบบว่าเนียนๆเลยนะครับ
หลายยี่ห้อเหมือนกัน
สินค้าขายดีสินค้าคุณภาพดีนะครับนะ บอกต่อกันสักนิดนึงนะครับ นะช่วยๆกันนะครับนะเพื่อนๆนะผมอยากขายนะครับนะโทรสั่งจองเข้ามาได้เลยนะครับนะ วันนี้เป็น วันที่2นะครับมีนาคม2566นะเราก็วันนี้ถ่ายวิดีโอใช่ไหม เป็นวิดีโอแล้วกันนะครับนะเอาสวยๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็โรยเชื้อเรือน3นะครับ ตอนนี้เราเก็บเรือน2เก็บเรือน6อยู่แล้วก็เรือน4เริ่มจับเม็ดนะครับแล้วก็โรยเชื้อเรือนที่3นะครับนะ
ค่ะ
ก็เชิญเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับนะ สนใจโทรสั่งจองกันได้เลยนะครับเชื้อกุณฑีนะของเขาดีจริง ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับกับการเป็นเนื้อนะโอเคนะครับนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ สวยงาม
ต้องหมุนมือสิคะคุณบอลเพราะมันเชื้อมันสวยทุก แนวอยู่แล้ว
โอเค ฝากไว้ในใจเพื่อนๆเลยนะครับนะทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
โอเคนะคะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะอันนี้คุณนาทีของแท้นะคะ นี่ค่ะ คุณนาทีของแท้ฝาจุกเขียวนะคะ นี่ค่ะดูใยในถุงนะคะ สวยงามมาก ฝากผลงานเชื้อเห็ดฟางคนทีแล้วก็ฝ้ายเพาะเห็ดฟางสวยๆไว้ในใจเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ